ยาวแบบนี้ยิ่ง
สวัสดี
เดี๋ยว
ต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุแค่คุณมีบัตรออมสินวีซ่าเดบิตสมาร์ท
ครับ ครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะฮะช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมวรายุพัฒน์อัสดรธีรยุทธ์นะครับป่าวุฒิรพงศ์นะครับ
บัตรออมสินเดบิตสมาร์ทแคร์และบัตรออมสินเดบิตแอสเซ คุณก็อุ่นใจหายห่วงได้อีกเยอะ ความคุ้มครองอุบัติเหตุ
ทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้านะครับแต่ว่าจะถ่ายทอดไปควบคู่กับการ on air สดนะครับตอนนี้ถ่ายทอดทางไลฟ์สดทาง
ธนาคารออมสินอยากมีส่วนร่วมช่วยดูแลคุณด้วยการยกเว้นค่าธรรมเนียมแรกเข้าให้เพียงหนึ่งร้อยบาทตลอดทั้งเดือนเมษายนนี้อีกด้วย
เฟซบุ๊กนะครับของวรายุพัฒน์นะครับวงเล็บวีรพงศ์อัสดรธีรยุทธ์นะครับแล้วก็เดี๋ยวจะจัดควบคู่กับการไลฟ์สดนะฮะ
สะดวกใช้ง่ายควบคุมการใช้จ่ายได้ไม่หักหนี้กับบัตรเดบิตธนาคารออมสิน
กับทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า นะฮะ Smart Radio นะครับใกล้แล้วนะครับก็พอดีในช่วงเช้าที่ผ่านมาพอดีไปทำธุระแถวโรงพยาบาลกลางเสร็จแล้วก็แวะไปกราบสักการะเสด็จปู่พญาครุฑนะครับที่ตอกครุฑนะฮะแล้วก็ไปกราบขอไปกราบขอพรท่านพญาครุฑนะครับที่ตอกครุฑนะครับศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับแล้วก็สุขใจมากเลยนะครับไปกราบขอพรท่านนะครับในช่วงที่ผ่านมานะครับและอีกสักครู่นะฮะเดี๋ยวจะจัดสดควบคู่กับทาง Smart Radio เราเนี่ยนะครับแล้วก็ถ้าท่านผู้ฟังนะครับพี่ๆเพื่อนๆนะครับมีผ่านไปแถวคลองหลอดนะครับ แวะเข้าไปกราบสักการะได้นะครับที่ตอกครุฑนะครับแล้วก็จะมีธูปเทียนมีอะไรให้นะครับก็ชุดละห้าสิบบาทมีดอกดาวเรืองหนึ่งดอกนะครับมีมีธูปให้ห้า ห้าดอกนะครับเสร็จแล้วก็ มีน้ำแดงให้หนึ่งแก้วนะครับน้ำแดงนี่เราถวายได้จะขอกลับมาทานเป็นยาก็ได้นะครับที่ทางตอกครุฑนะครับนะฮะถ้าไปเสาร์อาทิตย์อาจจะหาที่จอดสบายหน่อยนะครับผมก็ไปมอเตอร์ไซค์รับจ้างมาในช่วงเช้านะฮะให้ให้ให้พี่ที่รู้จักกันชุกทุกไปทำธุระที่แถวโรงพยาบาลกลางเสร็จแล้วก็แวะกลับมาที่ตอกครุฑนะฮะหายากหาไม่ยากเลยนะครับใกล้ๆนะครับแล้วคุณคุณป้าที่ช่วยดูแลนะฮะก็ใจดีนะครับไปขอความรู้ท่านได้นะครับก็เปิดตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็นนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะควบคู่กับทาง on air สดเลยนะครับครับ ครับ ครับ สิบสี่นาฬิกาสิบสามนาทีนะครับขอต้อนรับเข้าสู่รายการคุยสบายสไตล์มิสเตอร์เฮานะฮะช่วงรักรถรักพลังงานรักเศรษฐกิจนะครับกับผมวรายุพัฒน์อัสดรธีรยุทธ์นะครับป่าวุฒิรพงศ์นะครับทางมิติข่าว เก้าสิบจุดห้า นะครับกราบสวัสดีครับป่าวุฒิครับ
ครับ สวัสดีครับคุณอาวครับ
ครับ
สวัสดีแฟนๆรายการคุยสบายสไตล์มิตรเฮานะครับทุกทุกบ่ายสองทุกบ่ายวันเสาร์สองโมงถึงสี่โมงนะครับ
ครับ ครับก็ในช่วงที่ผ่านมาได้พาคุณพ่อคุณแม่ไปกราบสักการะเทพและสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะฮะในจังหวัดต่างๆนะครับเพราะว่ามีเพื่อนๆแนะนำว่าคุณเฮาถ้าคุณเฮาไปที่ไหนนะฮะช่วย
ครับ
Live สดให้ดูหน่อยนะครับผมก็เลยกราบขออนุญาต
อืมครับ
Live สดในบางช่วงนะครับแล้วก็ตอนนี้ก็จัดควบคู่กับการ
ครับ
Live สดทาง Facebook Live นะครับของทาง
ฮะครับ
วรายุพัฒน์นะครับวงเล็บวีรพงศ์นะฮะอัสดรธีรยุทธ์นะครับแล้วก็เมื่อช่วงเช้าได้ไปกราบสักการะ ท่านพ่อปู่พญาครุฑนะฮะที่ตอกครุฑนะครับโอ้ศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับก็ไปกราบขอพรท่านนะครับแล้วก็ได้รับความรู้จากคุณป้าที่ช่วยดูแลนะฮะก็ถ้าเราไปนะฮะก็จะมีชุด
ครับ ครับ เอ่อ อืม ครับ
ดอกดาวเรืองให้นะฮะมี
เอ่อ
ธูปให้นะฮะแล้วก็มีน้ำแดงให้หนึ่งหนึ่งแก้วนะฮะห้าสิบบาทนะครับแล้วคุณป้าก็บอกว่าเขากันห้าบาทไว้สำหรับ
หนึ่งแก้ว
ทำเป็นนามบัตรให้นะฮะเป็นการ์ดท่องคาถาของพ่อปู่พญาครุฑนะฮะแล้วก็
อ๋อ ครับ
ไปไปกราบนะฮะศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะครับแต่ว่าเขาบอกอาจจะเรื่องการพนันไม่ได้นะฮะแต่ได้ทุกเรื่องนะฮะ
ครับ <laughs> ครับ
ทางศาลเปิดทุกวันนะครับตั้งแต่แปดโมงเช้าเอ่อตั้งแต่แปดโมงถึงสี่โมงเย็นนะฮะ
อืมครับ ครับ
เดินทางสะดวกเลยนะฮะแถวริมคลองหลอดนะฮะหา
เออ อยู่ช่วงไหนอะ ช่วงไหน
แถวริมคลองหลอดนะฮะจะมีตอกครุฑนะฮะหาไม่ยากเลยนะครับนะฮะลองลองหาดูนะฮะอยู่อยู่ทางเข้าไปเข้าไปไม่เกิน
อ๋อ
ยี่สิบถึงสามสิบ เมตรนะฮะ
ครับ ครับ
ครับโอ้สง่ามากเลยนะครับแล้วผมก็ได้ไปกราบขอพรท่านนะครับแล้วก็
ครับ
ขอให้คุณพ่อคุณแม่กัลยาณมิตรทุกๆท่านนะครับมีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับ
ครับ